สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพาขวัญนะคะ วันนี้ขวัญมีรถน่าใช้สภาพนางฟ้าสุดๆมาแนะนำเลยค่ะ นี่เลยค่ะ Honda Civic 1.5 FB ตัว Hybrid Gear Auto ปี 2014 นะคะ สีฟ้าสดใสน่ารักมากเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ นี่ดูจากตัวที่รอบนอกนะคะ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาแล้วนะคะ ก็กระจังหน้าตัวนี้ตัดด้วยสีฟ้านะคะเนี่ยโครเมียมแบบว่าตัดสีฟ้าสวยงามมากเลยค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราดูรอบๆคันไปเลยนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นใช้ได้ทั้งเบนซินแล้วก็ไฟฟ้านะคะ ตัวกระจกมองข้างนี่ค่ะ จะปรับว่าไฟเลี้ยวมาแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูบ้านด้านในกันบ้างดีกว่า คิ้วโค้ตรงประตูมีให้มาแล้วนะคะ นี่ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ เราก็จะรีวิวแบบบ้านๆเดิมๆเลยนะคะโอเค อ่ะด้านในนะคะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีขาวนะคะ มันจะไม่ใช่ขาวแบบขาวเนี่ย แล้วก็คอนโซลตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าคุมโทนแบบสองสีนะคะ สีเทาตัดสีนี่อย่างนี้นะคะ เป็น ตัวกุญแจรีโมทนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นปุ่ม push start นะคะ เดี๋ยวฟังเสียงว่าจะเงียบขนาดไหน เสียงเครื่องยนต์เบามากๆ สมกับเป็นไฮบริดเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็เล่นได้ปกตินะคะคุณลูกค้า เสียงดังฟังชัดนะคะ นี่ค่ะ ก็แอร์เย็นนะคะ แอร์ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ดิจิตอลแล้วนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมากเลยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณลูกค้าค่ะ ตรงนี้เรามาดูตรงพวงมาลัยกันบ้างดีกว่าค่ะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบ3ก้านนะคะของ Honda นะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ที่จะสามารถปรับปุ่ม Cruise Control ได้ปรับระดับความเร็วนะคะ ตรงนี้สามารถปรับ ระดับคุมความเครื่องเสียงนะคะ รับสายวางสายได้จากตรงนี้เลยนะคะ ลูกเล่นของเขานี่ถือว่ามากมายเลยทีเดียว โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงเลขไมล์กันบ้างดีกว่า ต้องปิดประตูก่อนเนาะลูกค้าคันนี้ เดี๋ยวเลขไมล์เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูด้านหลังดีกว่า เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ตรงนี้เราก็มี 128,360 กิโลนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้มีปุ่ม Econ สามารถประหยัดพลังงานและก็รักษาสภาพแวดล้อมได้ด้วยนะคะ ไฟใช้ได้ปกตินะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องวางของขออนุญาตปรับ หนาวมากเลยแอร์แบบว่าปรับนิดเดียวก็หนาวแล้วอะ ตรงนี้ก็มีช่องใส่ของให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อสาย USB ได้อีกหนึ่งช่องนะคะ จากตรงนี้เลย ตรงนี้ก็มีนะคะ AUX หรือ Power ตรงนี้นะคะนี่ ได้หลากหลายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะคุณลูกค้าค่ะ ด้านหลังนี่หรูหรามากๆเลยนะคะเบาะผ้าแล้วก็มีช่องเก็บของจากตรงนี้สองช่อง ช่องแอร์นะคะ จะมีอยู่ตรงนี้ ให้คุณผู้ชมดูช่องแอร์กันบ้างดีกว่าอีก เย็นแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงเลยโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคากันดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะ เป็นตัวไฮบริดนะคะ ขายอยู่ที่ 429,000 บาท นี่นะคะไฮบริดนะคะ ลายมันเขาจะเรียกว่าอะไรนะ ลายธงชาติเหรอหรือที่เขาเรียกกันนะคะ มันจะเป็นสามสีตรงนี้เลยไฟเป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่นนี้เลยนะคะ FT ราคารุ่นนี้นะคะ ขายอยู่ที่ 429,000 บาทฟังไม่ผิดค่ะ 429,000 บาทนะคะ มีปุ่ม smart key ให้ปลดล็อกโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ แค่กดปุ่มตรงนี้ก็ล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้เลยโอเค เป็นไงบ้างคะสำหรับคันนี้ Honda Civic 1.5 FD Hybrid Gear Auto ปี 2014 สำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดี สามารถเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะคุณลูกค้าหา หรือเลือกที่จะผ่อนเพื่อให้ค่างวด soft ลงเบาๆนะคะ โทรมาค่ะ 0638781108 0638781108 ซื้อรถกับขวัญไม่ต้องห่วงค่ะ เราฆ่าเชื้อพ่นฆ่าเชื้อทุกคันก่อนส่งมอบคุณลูกค้านะคะห่างไกลโควิด